สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ เรามาช่วยกันดูแลรักษาฟันให้กับลูกๆกันดีกว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาฟันของลูก ตั้งแต่ฟันซี่แรกเลยนะคะ เพราะว่าฟันน้ำนมที่แข็งแรง ส่งผลให้ลูกสามารถขบเคี้ยวอาหารได้ดี และสามารถได้รับสารอาหารตามที่ร่างกายต้องการ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง มีพัฒนาการด้านต่างๆที่ดีด้วย คุณพ่อคุณแม่ควรให้ความสำคัญกับการช่วยลูกแปรงฟันนะคะ เพราะว่าฟันของลูกจะได้สะอาด โดยเริ่มต้นจากการชักชวนลูกด้วยน้ำเสียงที่สดใส อย่างเช่น น้องน้ำหอมฟันสะอาดมาแปรงฟันค่ะ
น้องน้ำหอม น้องหอมฟันสะอาดมาแปรงฟันค่ะ
แปรงสีฟันของลูกควรจะมีขนาดเล็ก และก็หน้าตัดตรง มีขนที่อ่อนนุ่ม ใช้คู่กับยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ ถ้าลูกอายุ 6 เดือนถึง 2 ขวบให้บีบยาสีฟันบางๆบนขนแปรง เมื่อลูกอายุ 2-6 ขวบ คุณพ่อคุณแม่เพิ่มขนาดยาสีฟันเท่ากับเม็ดถั่วเขียว ถ้านอนในการแปรงฟันของลูกนะคะ ให้ลูกนอนหนุนตักตำแหน่ง 12 นาฬิกา ในการตรวจสอบว่าฟันของลูกสะอาดหรือไม่นะคะ ให้นำหลอดกาแฟมาตัดที่ปลายหลอดเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็นำไปขูดเบาๆบริเวณคอฟัน เพื่อที่จะตรวจสอบว่าฟันของลูกสะอาดหรือไม่ ฟันที่จะสะอาดจะต้องไม่มีคราบจุลินทรีย์สีเหลืองเกาะอยู่ที่หลอดกาแฟนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มการแปรงฟันกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากการที่ให้คุณแม่ใช้นิ้วต้องเป็นนิ้วที่สะอาดนะคะ แหวกเข้าไปตรงกระพุ้งแก้ม อาจให้ลูกกัดฟันเพื่อที่จะได้แปรงง่ายขึ้น ใช้วิธีขยับแปรงหรือถูแปรงสั้นๆประมาณสัก10 ครั้งในแนวนอน เริ่มจากการแปรงฟันด้านหน้าบนและก็ด้านหน้าล่าง ด้านใกล้ริมฝีปาก เน้นพิเศษด้านคอฟัน ส่วนฟันกรามให้แปรงฟันซี่บนด้านใกล้ลิ้นและก็แก้ม หลังจากที่แปรงฟันเสร็จสะอาดทุกซี่แล้วนะคะ ให้นำผ้าชุบน้ำมาเช็ด เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกกลืนยาสีฟัน คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมแปรงฟันให้ลูกๆนะคะ เพราะว่าลูกๆเขาชอบฟันสะอาด
ยิ้มค่ะ